ฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าเขา ปิ่นต่างหากที่เป็นคนฆ่าเขาแล้วอย่ามาตะคอกฉันแบบนี้เข้าใจไหมสอง
คุณนั่นแหละที่ฆ่าผม คุณฆ่าผม
นี่แกเอาเงินมาฟาดหัวคนของฉัน
เออ ก็เพราะฉันรู้ไงว่าคนอย่างพวกเธอซื้อได้ด้วยเงิน
โอ๊ย
นี่คุณละตา ถ้าคุณทำอะไรคุณปิ่นอีกทีนึงนะผมจัดการคุณแน่
ไปรีบตามคุณอนัญญาไปเร็วๆเดี๋ยวทางนี้แม่อยู่ช่วยคุณพันกับคุณปิ่นเองไป
แกคิดว่าแกอยู่ฝั่งนางปิ่นแล้วแกมีสิทธิ์ทำอย่างนี้กับฉันเหรอ
นี่มันยังน้อยมากเมื่อเทียบกับความเร็วของคุณนะคุณละตา
ฉันทำอะไรให้ มีแต่เธอนั่นแหละที่ทำเลวกับฉันหลอกฉันทุกอย่างหลอกฉันตลอดมาเนี่ย
ไป ช่วยเตือนความจำให้
โอ๊ยอีสองนี่จะทำอะไรฉันอะโอ๊ย โอ๊ยช่วยด้วย
มา
สอง สองปล่อยนะสอง
มา
โอ๊ย
สอง
ปล่อยปล่อยฉันอยู่นี่นะสองนี่นะโอ๊ย
ผู้ชายคนนี้ไงที่คุณหักหลังเขาจำได้ไหม ทั้งๆที่เขารักคุณเขาให้คุณได้ทุกอย่าง ยอมแม้กระทั่งเป็นไอ้แก่หน้าโง่ที่ถูกนินทาว่าหลงผู้หญิง เขา ให้ความรักกับคุณ เพราะเขาคิดว่าน่าจะทำให้เขามีความสุขแต่คุณกลับสวมเขาเขาและร่วมมือกับชู้ฆ่าเขาอีก
นี่เธอพูดอะไร ฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าเขา ปิ่นต่างหากที่เป็นคนฆ่าเขาแล้วอย่ามาตะคอกฉันแบบนี้เข้าใจไหมสอง
คุณนั่นแหละที่ฆ่าผม คุณฆ่าผม
นี่แกเป็นใครกันแน่เนี่ยฮะ
สองบอกว่าเธอเป็นคนฆ่าพ่อฉันไงแล้วฉันก็จะเป็นคนเอาเธอเข้าคุกเองจำไว้ละตา
สอง